เรื่องใหญ่ในจักรวาลไทยในรอบหลายสิบปี นับตั้งแต่คดีแชร์แม่ชม้อยเมื่อ 30 ปีก่อนครับ ก็นี่แหละครับ ดิไอคอนกรุ๊ปแล้วก็บอสทั้ง 18 อภิมหาแห่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของบรรดาแมงเม่า ร่วมหมื่นคนครับ แล้วก็เป็นเงินร่วมหมื่นล้านบาท ผู้ต้องหาที่ตำรวจมีหมายเรียก ออกหมายจับศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ก็ต้องนอนคุกโดยไม่เคยคิดมาก่อน ก็คนดังครับประเทศทั้งนั้นครับ ก็ต้องยอมรับครับว่า บอสพรวรัตน์พลวรัตน์วรกุลก็คือสุดยอดอัจฉริยะ แห่งแผ่นดิน สุดยอดแห่งการโกง ระดับที่เซียนต้องเรียกว่าปู่ทวดทีเดียวครับ บอสพรวรัตน์พลเจ้าของประโยคที่ว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวย วันนี้อายุบอสพรเพียงแค่ 41 ปีเท่านั้นเอง ก็เป็นเจ้าของแล้วก็ CEO อาณาจักรออนไลน์ ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ขายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงาม เขาว่างั้นครับบอสพรทำงานเพียง 6 ปีก็มียอดขายทะลุ ถึงหมื่นล้าน มีสมาชิกกว่า 400,000 คน ซึ่งมีอัตราการเติบโตที่สูงยิ่งนัก ยิ่งกว่าบริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ทั้งหลายในเมืองไทยครับ นับว่าเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จ เรื่องทรัพย์สินเงินทองอย่างสูงยิ่ง เมื่อเปรียบกับ ต้นทุนชีวิตที่มีน้อยแสนน้อย ชีวิตที่เคยบอกเล่ากับ สาธารณชนว่า มีอดีตที่ยิ่งกว่าติดดิน กลับมีเงินทองทรัพย์สิน ที่เขาบอกว่า เป็นหมื่นล้าน ในเวลาเพียงไม่ถึง10 ปี ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักครับ อายุน้อยร้อยล้านตัวจริงก็คนนี้แหละครับ ลีลาวาจา มันสมองเหลือล้ำ ขนาดนำสารพัดคนดังแห่งยุค มาเป็นพรีเซนเตอร์ดิไอคอนอย่างเต็มตัวเต็มหัวใจแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ดาราใหม่ดาราเก่า นักร้องนักฟุตบอล สุดยอดพิธีกร แม้พระดังแห่งยุคก็ยังสยบยอมเข้ามาเป็นผู้สนับสนุน แล้วก็วันนี้ก็ต่างปฏิเสธทั้งนั้นครับว่าไม่ได้ตั้งใจ ใช้ชื่อเสียงรับประกันธุรกิจดิไอคอนจนทำให้คนทั้งหลายหลงเชื่อว่า แค่ลงเงินแล้วก็ชวนคนมาเปิดบิล มีสินค้าแต่ไม่เน้นขายสินค้า ก็สามารถมีเงินหลายสิบล้านได้ในเวลาเพียงปี2ปี ความโลภก็ไม่เคยปราณีใครครับ คนดังคนมีเงินน้อย ที่อยากมีเงินมาก คนมีเงินมากที่ยังมีความโลภก็แห่เข้ามา เป็นทีมแล้วครับ ไม่เถียงไม่ถามให้ทำตามอย่างเดียวทำแบบพรก็จะรวยรวยรวยนะครับ และแล้วความจริงก็คือความจริง ความลวงก็คือความลวง ในโลกนี้ไม่มีสิ่งที่มีคุณค่าใดๆที่จะได้มาโดยง่าย และแล้วเมื่อถึงเวลาอันสมควร ฟองสบู่ของบอสพรก็แตกกระจุยกระจายเหมือนกับจะเหลือแค่อากาศ เมื่อการหาคนใหม่ ถึงระดับตีบตันไม่เพียงพอต่อการจ่ายเงินให้กับคนเก่า ความฝันก็เริ่มสูญสลาย แมงเม่า ก็โดนเปลวไฟเผาไหม้จนสุดท้าย ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพความเป็นจริงเมื่อสินค้าไม่สามารถ ขายได้ดังที่โฆษณาไว้ ผลตอบแทนก็ไม่สามารถได้ อย่างที่หวังกันไว้ เมื่อคนหนึ่งล้มก็เหมือนกับโดมิโนทุกคนก็ล้มตามกันเป็นแถว และที่สุด ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องเข้ามาสะสาง หลังจากที่ดูเหมือนจะ สายไปแล้ว ผู้เสียหายก็โผล่มากขึ้นเรื่อยๆ หมายจับ จึงต้องออกมาอย่างกระทันหัน เพื่อลดกระแสความปั่นป่วนแล้วก็ป้องกันความเสียหายให้มันยุติเท่าที่มันควรจะเป็น บอสใหญ่และบอสน้อยต้องเปลี่ยนที่นอนหรูๆเข้าไปนอน แค่ผ้าห่มเก่าๆคนละ3 ผืน ชีวิตเปลี่ยนแปลงเพียงข้ามวัน ทำใจได้ก็ ยอดมนุษย์แล้วครับแน่นอนครับ แม้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะเข้ามาช้า ก็ยังดีกว่าไม่มาครับ เรื่องก็เข้าไปสู่ DSI แบบงงๆเพราะความจริงแล้วก็น่าจะเป็นเรื่อง ฉ้อโกงประชาชนธรรมดานั่นเองแล้วก็เป็นเรื่องของตำรวจโดยเฉพาะแต่ไม่รู้เหตุไฉนจึง DSI จึงเข้ามาจับคดีนี้ว่าบอสพรคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแม้จะดูธรรมดา ประสบการณ์ขายตรง หลายปีกับหลายบริษัทแล้วก็หลายสิบปีก็ทำให้บอสพร มองเห็นโอกาสที่จะหลอกล่อให้ผู้คนที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต ด้วยวิธีการง่ายๆ เข้ามาเป็นแมงเม่าก็ย่อมต้องมีวิธีการที่พิสดารและลึกซึ้ง ประการสำคัญก็คือสิ่งที่ผู้คนทั้งหลาย ยิ่งติดตามก็ยิ่งรู้ว่าบอสพรนั้นรักพวกพ้องเป็นยิ่งนัก ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าบอสพรรอด ทุกคนก็รอด ถ้าบอสพรติดคุก ทุกคนก็ต้องไปติดคุกด้วยกัน ไม่มีการ เพื่อนย่อมไม่ทิ้งเพื่อน คลิปเสียงที่บิ๊กพรได้แอบอัดไว้โดยที่ไม่รู้ ไม่มีใครรู้วันนี้ มันก็พร้อมที่จะทำงานแล้วครับ วันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ว่า DSI จะตั้งข้อหาอย่างไร ฉ้อโกงประชาชน แชร์ลูกโซ่ พรบคอม หรือกฎหมายฟอกเงิน แต่ละข้อกฎหมายนั้นนะครับ โทษก็ไม่แรงหรอกครับ แต่ว่าถ้านับเป็นกรรม เป็นกระทง ก็คุกเป็นร้อยปีครับ ขึ้นอยู่กับว่า DSI จะตีความ เข้าความผิดกฎหมายใด ก็ไม่น่ารอดครับ อย่างน้อยก็โดนกฎหมายหนึ่งแล้วครับ ข้อสำคัญบอสทั้งหลาย ได้เข้าไปนอนคุกแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ได้เตรียมซุกเตรียมแอบซ่อนสมบัติอะไร หากคดีสิ้นสุดว่าผิดจริงก็คงไม่น่าจะเหลือสมบัติอะไรไว้ใช้ตอนออกจากคุก แต่สำหรับบอสพอลครับ ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ล่าสุดก็มีข่าวว่ามีการโอนเงินเกือบ หมื่นล้านไปต่างประเทศด้วยเงินดิจิตอล ซึ่งกฎหมายไทย ยากนักที่จะยึดคืนกลับมาได้ เจ้าของเท่านั้นที่จะโอนกลับมาได้ และก็หากเป็นของบอสพอลจริง หลังจากแกโดนคุก สมมติว่า1,000 ปี กฎหมายไทยก็ให้จำคุกเพียง 20 ปีครับ แกก็ทำดีแสนดีตามบุคลิกของแก เอาใจผู้คุม เอาใจราชทัณฑ์ ลดโทษแล้วลดโทษเล่าก็น่าจะติดคุกไม่เกิน 10 ปี อายุของแกก็น่าจะ 50 ปีนิดๆ แล้วก็ออกจากคุกมาหมดสิ้นโทษหมดสิ้นมลทิน ไม่ต้องเสียวสันหลังเพราะแอบไปนอน ชั้น 14 แล้วบอสพอลก็ไป ถอนเงินดิจิตอล อย่างที่เขาสงสัย ชีวิตของแกหลัง 50 ปีไม่ต้องทำมาหากินอะไรก็เหลือใช้จนตายครับ เว้นแต่ว่า อาจจะต้อง มีนรกอยู่ในใจ มากน้อยก็ไม่รู้ครับ รอบนี้บอสพอลคงจะต้องทิ้งบอสเล็กบอสน้อยไว้ข้างหลัง เพราะว่าแต่ละคนไม่น่าจะซุก เบี้ยซุกหอยไว้ได้ทัน เรื่องนี้ไม่มีอะไรมาก แชร์ชม้อยเมื่อ 30 ปีก่อนเป็นอย่างไรบอสพอลวันนี้ก็ไม่ต่างกันมากนัก บางคนอาจปลอบใจตัวเองว่า กรรมทางโลกอาจพ้นได้ แต่กรรมทางใจ บอสพอลต้องติดไปจนตาย แต่กรรมของบอสพอลเล็กๆน่าจะตายไปก่อนที่กรรมจะหมดแล้วครับ เรื่องนี้เป็นบทเรียนของสังคมไทยที่เชื่อโชคเชื่อลางเชื่อหวยเชื่อหมอดูเชื่อว่า จะมีคนสามารถทำให้รวยได้โดยไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องอดทนไม่ต้องขยัน เรื่องแบบนี้ทุกคนต่างรู้แต่ทุกคนก็ไม่เชื่อ หลายคนก็อยากจะลอง คนโลภและคนโง่ก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดเสมอครับ ในชีวิตจริงความสำเร็จเป็นของทุกคนได้ หากมีความขยันอดทนทำงานหนักเป็นระยะเวลานานพอสมควร ความสำเร็จในโลกนี้ไม่มีทางลัดครับ